ครับ สวัสดีครับ ผมประทีปบางพลัดครับ มาดูอาการเสียของจอโค้งนะครับ นะจอโค้งจะมีอาการเสียอยู่ 2-3 อาการนะหลักๆนะที่สามารถซ่อมได้นะซ่อมจอได้นะอาการแรกคือภาพเปิดปุ๊บภาพดิ้นแล้วก็หยุดแล้วก็ดิ้นหยุดสลับพูดง่ายคือภาพดิ้นสลับ ภาพดี4วินะสลับไปมานะ อาการที่2ของจอโค้งก็ซัมซุงจอโค้งนะก็คือ เปิดตอนแรกดีสักพักภาพดิ้นนะภาพดิ้นตลอดเวลานะไม่มีสลับไปมานะภาพดิ้นตลอดนะ แล้วก็อาการที่3ของจอโค้งซัมซุงก็คือจอมืดนะ ทั้ง3อาการสามารถซ่อมได้นะ ครับเริ่มเต้นนะครับพอดีใช้เวลานานนิดนึงนะเปิดประมาณ20นาทีนะ เปิดตอนแรกก็ปกตินะเปิดไป20นาทีภาพเต้นนะเห็นไหม ภาพเต้นสีเริ่มเพี้ยนด้วยเห็นไหม ซัมซุงจอโค้ง55นิ้วนะ นี่นะ อาการตามคลิปนี้ก็ซ่อมได้นะ โอเคนะภาพเต้นตลอดนะฮะอันนี้คือเต้นตลอดเวลานะไม่มีคำว่าเต้นหยุดเต้นหยุดนะ เต้นตลอดเวลา ก็ซ่อมได้ท่านไหนมีเครื่องนะจอโค้ง55นิ้วนะเช่นรุ่น UA 55KU 6300นะรุ่นนี้เสียเป็นประจำนะจะเสียอยู่3รูปแบบนี้รูปแบบแรกคือ ภาพดิ้นสลับภาพดี4วินะดิ้นแล้วก็หยุด ดิ้นแล้วก็หยุดนะ อีกอาการคือดิ้นตลอดเวลานะ ดิ้นตลอดเวลาอีกอาการคือ จอมืดนะ เสริมมาอีกอาการหนึ่งก็คือชอบไหม้นะตรงไหม้ดำๆตรงเขาเรียกตรงมุมอ่ะตรงมุมจะเป็นรอยไหม้นะ ไอ้มุมรอยไหม้ถ้าไหม้แล้วก็จอมืดแต่เห็นเป็นรอยไหม้นะจับตรงมุมจะร้อนนะอันนั้นก็ซ่อมได้แต่ถ้า ตรงมุมออกขาวๆนะมีภาพแต่ภาพออกแบบขาวๆตรงมุมนะตรงไหม้มุมออกขาวๆอันนั้นซ่อมไม่ได้นะ พูดง่ายคือซ่อมได้ อยู่4อาการนะ มาดูอาการแรกนะที่ชอบเสียคืออาการอย่างนี้นะ จอโค้งนะฮะซัมซุง
ครับสวัสดีครับวันนี้เจอLED รุ่นใหม่ของ Samsung นะ เครื่องประมาณปีนิดๆปีครึ่งไหมถึง
หมดประกันไป
ปีประมาณปีครึ่งนะ อาการเสียภาพ
ดูนะดูอาการเสียนะอาการแรก
ดิ้น ปุ๊บดีครับแป๊บเดียวประมาณครึ่งนาทีเองก็จะ
บางครั้งก็เปิดเป็นเลยนะบางครั้งก็เปิดแป๊บหนึ่งนะ
ดิ้น
เป็น ดิ้นนะดิ้นแล้วนะ
ดูนะฮะเปิด
หยุดเห็นไหม
กี่วิฮะประมาณ10 วิ
ดิ้นแล้วก็หยุดสลับกัน 4วินะอาการนี้สามารถซ่อมได้นะ
การเสียแบบนี้นะซ่อมจอนะการนี้สามารถซ่อมได้นะ
นะ
80% ซ่อมได้นะจอโค้ง
ดิ้นแล้วก็สลับภาพดี4 วิอาการแบบนี้อาการแรกนะฮะ
LG Toshiba หรือ Philips รุ่นใหม่ๆ
อันนี้คือจอโค้งนะ Samsung 55 นิ้วนะ ที่ว่า UA 55 KU 6300 นะ มาดูอีกอาการหนึ่งอาการแรก ภาพดิ้นสลับภาพดี4 วิอาการ ภาพที่2ของจอโค้งนะ
แล้วมาดูการเฉลยนะซ่อมของเปิดปุ๊บภาพปกติประมาณ1 นาทีนะภาพจะพลิก เต้น
นี่ฮะ เต้นตลอดเวลาอาการที่ 2
สามารถซ่อมได้นะ
นี่นะฮะอันนี้คือภาพเต้นตลอดนะฮะไม่มีคำว่าหยุดนะ
มี 3อาการหลักๆของจอโค้งนะรุ่นนี้นะ
โอเคนะอาการนี้ก็สามารถซ่อมได้
1 เปิดปุ๊บ
นะอาการที่3ก็คือจอมืดนะ จอมืดก็ซ่อมได้ อาการที่4ก็คือ จอมืดแต่มุมอ่ะ จะมีรอยไหม้นะ แต่จอมืดนะอันนั้นก็ซ่อมได้ ส่วนที่ซ่อมไม่ได้คือเปิดมีภาพแต่ตรงมุมจะขาวๆนะ จะเป็นรอยไหม้ตรงขาวๆตรงมุมนั้นซ่อมไม่ได้นะ อาการ ที่ว่าสามารถซ่อมได้นะ ส่วนมากคือรุ่นนะ KU 6300 นะลงท้ายด้วย KU 6300 วันนี้ก็มีอยู่เครื่องหนึ่งนะ เข้ามาซ่อมเหมือนกันนะ55 นิ้วดูนะ รุ่นนี้นะ นี่นะ UA 55 KU 6300 เห็นไหมจะไม่มีทีคอนนะรุ่นนี้จะไม่มีทีคอนนะ เมนบอร์ดปุ๊บสายแพรเข้ามา2ชุดนะ คือซ่อมจอโค้งเนี่ย ซ่อมอยู่ 2-3 step นะฮะ การซ่อมงานละเอียดนะซ่อมให้งานอยู่ได้เป็นปีๆนะต้องซ่อมงานละเอียดนะ ถ้าซ่อมแค่ step เดียวส่วนมากงานจะอยู่ได้ไม่นานนะ เราต้องนะมาซ่อมแบบละเอียดนะ step แรกเราต้องทำไฟที่มันดิ้นให้นิ่งก่อน step ที่2เราก็ต้องกั้นไฟที่จะเข้าไปฝั่งไหนที่จอช็อต นะ 80% นะจะเสียฝั่งนี้นะ แล้วก็ชอบไหม้อยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะชอบไหม้มุมนะ มุมล่างนะ เขาเรียกการซ่อมจอมี 2-3 step เหมือนกันนะวันนี้ก็จะมาซ่อมนะงานละเอียดนะ อันนี้ผมซ่อมไป step แรกแล้วนะเดี๋ยวดู step แรกซ่อมไปแล้วเป็นไง ดูนะเครื่องนี้คือมาเปิดปุ๊บนะภาพดิ้นแล้วก็หยุดดิ้นแล้วก็หยุดเขาเรียกภาพดิ้นแล้วสลับภาพดีนะ อันนี้ step แรกซ่อมไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะซ่อม step ที่2ให้ดูว่า step แรกซ่อมไป เป็นไง อันนี้ก็คือ กลายเป็นเต้นตลอดไปละ นะ บางครั้งมันจะมีอาการซ้อนนะเนี่ยอันนี้คือภาพเต้นตลอดนะมันจะมีเต้นหยุดเต้นหยุดนะ อันนี้ก็จะซ่อมให้เห็นเลยว่าเครื่องนี้อาการ เต้นตลอดเวลาซ่อมยังไงนะ รุ่นนี้จะมีอยู่ 2-3 อาการนะอาการแรกคือเต้นหยุดสลัดภาพดี4วิอาการที่2คือเต้นตลอดเวลาเหมือนเมื่อกี้นะอันนี้คือเต้นตลอดเวลา และอีกอาการคือจอมืดนะ จอเสียหมดนะซ่อมได้หมดนะ ซ่อมจอราคา1 ใน 4 ส่วนนะคิดราคาถูกมากนะ ถ้าเปลี่ยนจอก็คือแบ่งเป็น4ส่วนเนี่ย ซ่อมจอคิดแค่ส่วนเดียวนะ เดี๋ยวผมจะซ่อมอาการนี่แหละ step ที่2ถ้า step ที่2ไม่ผ่านก็ต้อง step ที่3นะ พูดง่ายคือการซ่อมจอนะทุกยี่ห้อ ต้องซ่อมไม่ต่ำกว่า2 step นะ โอเคนะอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะ นี่นะ ดูสีสันงานออกมาปกติหมดนะเดี๋ยวผมให้ดูช่อง7ดูนะว่าเป็นไง นี่นะงานออกมา 100% เลยนะ ซ่อมงานละเอียดนะ ซ่อมอยู่ 2-3 step แล้วก็แต่เครื่องนี้ซ่อมแค่2 step นะ step แรกต้องทำแรงไฟดิ้นให้นิ่งก่อน step ที่2ต้องกั้น แรงไฟที่จอฝั่งไหนโหลดนะ step ที่4ก็คือถ้าเกิดยังมีเส้นมีอะไรเราก็ ซ่อมและเพิ่มไปอีกซ่อมงานละเอียดให้งานออกมาเนี้ยบที่สุดนะ ดูเครื่องนี้งานออกมานะสีสันปกติหมดงานออกมา 100% เนี่ยนะ เดี๋ยวดูช่อง3ดู ท่านไหนสนใจนะติดต่อไลน์ได้นะก่อนจะเข้ามาต้อง ถ่ายคลิปมาให้ดูก่อนนะบางครั้งจะได้เตรียมอะไรไว้นะซ่อมงานไม่เกิน2ชั่วโมงนะทุกเครื่องนะ เหมือนอาการเนี้ยผมก็ซ่อมที่จริงผมซ่อมไว้ก่อนแล้วนะที่จริงอ่ะซ่อมจริงๆก็คือประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะซ่อมจอชั่วโมงหรือไม่เกิน2ชั่วโมงท่านไหนสนใจนะติดต่อไลน์นะไลน์คือ0613249222นะครับ0613249222ร้านเปิดที่จรัญซอย50เนี่ยอยู่ปากซอยฮะอยู่ตรงถนนใหญ่นะฮะจรัญซอย50ปากซอยนะครับ ครับสวัสดีครับผมประทีปบางพัดนะครับ